เรื่องราวของวงการมวยหมัดเท้าเขา ชอบส่งเสียน้องสาวอีกสองคนให้เรียนหนังสือ เนื่องจากพ่อแม่ของเขาเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยยอดจึงเปลี่ยนจากนักศึกษาช่างยนต์มาเป็นนักมวยเพื่อหาเลี้ยงปากท้องของพี่น้อง ในวงการมวยเนี่ยมักจะมีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอนะ ซึ่งมันมีเม็ดเงินเนี่ยที่หมุนเวียนในการขึ้นชกมวยแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหเยอะมากเป็นหลักล้านหลักสิบล้านร้อยล้านก็เป็นไปได้ มันจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ค่าตัวของยอดเนี่ยค่อนข้างสูง มวยมันมีอยู่สามอย่าง ไม่แพ้ก็ชนะ ไม่ชนะก็เสมอ ไม่เสมอก็แพ้ กระทั่งวันหนึ่งเมื่อหญิงน้องสาวคนเล็กของยอดเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุถูกรถชน จนต้องเข้าโรงพยาบาลนะและมีการรักษาตัว คือใช้จ่ายเงินเนี่ยเป็นจำนวนมาก ต้องใช้เงินเยอะ เขาเนี่ยจึงตัดสินใจปรึกษากับหลายๆคน อยากจะขอขึ้นชกมวยเนี่ยติดต่อกันหลายๆคู่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้นะเลยถูกปฏิเสธไป แต่แล้วนี่ก็เหมือนมีแสงสว่างเนี่ยปรากฏขึ้นมา เมื่อมีคนเนี่ยเข้ามายื่นข้อเสนอแก่เขาว่า จะให้เงินที่มากพอสำหรับการรักษาและดูแลน้องๆไปอีกหลายเดือนโดยแลกกับการล้มมวย เมื่อยอดได้ยินปุ๊บเนี่ยรู้สึกลังเลใจคิดอะไรไม่ออกลังเลวิตกกังวล จนกระทั่งมีโทรศัพท์จากโรงพยาบาลเนี่ยโทรเข้ามาแจ้งกับยอดว่าหญิงน้องสาวมีอาการไม่ดีอาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะต้องเข้ารับการผ่าตัดเป็นการด่วน และให้ผู้ปกครองเนี่ยไปเซ็นยินยอม เมื่อยอดวางสายปุ๊บยอดจึงตัดสินใจเนี่ยตอบตกลงผมพร้อมแล้วพร้อมล้มมวย เมื่อยอดจัดการเรื่องราวที่โรงพยาบาลสำเร็จปั๊บก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา คล้ายๆกับมีการสังเกตการอยู่ไกลๆคอยดูเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเกี่ยวกับยอด ซึ่งปลายสายนั้นเนี่ยนัดให้ยอดเนี่ยไปพบที่สวนสาธารณะ ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล และเมื่อยอดไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้พบกับชายคนที่คุยด้วยกับเขาที่มาพร้อมกับชายอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นใครไปไม่ได้ มันคือนักมวยคู่ต่อสู้ของเขาในค่ำคืนนี้โดยค่ำคืนนี้เนี่ยเป็นศึกระหว่างยอดต้องปะทะกับเพชรมันเป็นยอดมวยมันเป็นยอดมวยคลาสสิกลีลามวยฝีมือมวยดุดันมวยบู ทั้งสองเนี่ยต่างไม่เคยปะทะกันมาก่อน มันจึงทำให้มีการพนันเนี่ยเกิดขึ้นในหลักสิบล้านบาท จึงมีคนเนี่ยต้องการให้ยอดเนี่ยล้มมวยเพื่ออะไร เพื่อที่จะกอบโกยผลประโยชน์ได้อย่างง่ายๆ โดยที่พวกเขาเนี่ยตกลงกันไว้แล้วว่า ยอด จะต้องถูกเพชรน็อกในยกที่สาม และถ้าหากทำได้เนี่ยเขาจะรับผิดชอบเรื่องค่าพยาบาลน้องสาวของยอด พร้อมทั้งเงินอีกก้อนหนึ่งเพื่อดูแลน้องๆค่ำคืนนั้นเองเนี่ยก่อนขึ้นชกยอดเนี่ยก็มีอาการ วิตกกังวลถึงผลที่จะตามมาว่าจะเป็นอย่างไร แต่เมื่อเสียงประกาศเนี่ยเรียกชื่อยอดดังขึ้นปั๊บเม้งเม้งเม้งมันทำให้เขาเนี่ยถอยไม่ได้แล้ว เดินหน้าฆ่าลูกเดียวไป อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไป เมื่อเริ่มชกเข้าสู่ในยกแรกเขาก็ชกตามปกตินะ ซึ่งยอดเนี่ยก็ได้เปรียบอยู่มากราคาเสมอต่อห้า สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ราคาไหลเนี่ยต่อไปหลายช่วงตัว จนกระทั่งยกที่สอง มันมีหลายจังหวะเนี่ยที่เพชรเนี่ยถูกยอดจะน็อก จะน็อกแลไม่น็อกแลเหมือนจะสู้ไม่ได้แต่ก็ยังประคองชีวิตเอาไว้ได้ พอมาถึงยกที่สามปั๊บ ไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะที่ยื่นข้อเสนอกับยอดมายืนอยู่ฝั่งตรงข้าม แววตาเนี่ยดุดันก้าวร้าว ใจจดใจจอมองไปที่ยอดเหมือนกับว่าถ้าไม่ทำตามข้อตกลงเนี่ยต้องเดือดร้อนแน่นอน พอระฆังยกที่สามดังขึ้นแม่ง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 ยอดก็พยายามชก อี แอ อี แอ พยายามเสียท่าอยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าน้ำหนักหมัดของเพชรเนี่ยมันไม่อาจทำให้เขาเนี่ยน็อกได้ เพชรเนี่ยน้ำหนักหมัดมันเบา จนเขารู้สึกหนักใจเป็นอย่างมากเลยเฮ้ยจะทำยังไงดีเนาะจะน็อกหรือไม่น็อกจะน็อกหรือไม่น็อก จะนอนหรือไม่นอน แต่เมื่อหันไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าชายคนเดิมยืนจ้องมองเขาอยู่ ยืนจ้องมองแบบไม่คาดสายตาเลย และวินาทีนั้นเองเนี่ยเพชรจัดมาปั๊บยอดก็ร่วงทันทีเลยฝับ ตีลังกาหงายท้อง ตื่นมาอีกทีเนี่ยก็เป็นเช้าวันใหม่แล้ว ยอดเนี่ยก็รีบพยุงร่างนะอันบอบช้ำของตัวเอง ไปที่โรงพยาบาล เพื่อไปดูอาการของน้องสาว และแล้วเนี่ยเขาก็ชื่นใจเป็นอย่างมากเลยเมื่อรู้ว่าน้องสาวสุดที่รักของเขาเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้ว เมื่ออาการน้องสาวดีขึ้นปุ๊บทำให้เขาเนี่ยดีใจเป็นอย่างมาก ทำให้เขาเนี่ยมีแรงที่จะขึ้นชกมวยต่อ ปรากฏว่าบ่ายวันนั้นเองเนี่ยเขากลับไปที่ยิมเพื่อไปฝึกซ้อม เมื่อเขาไปถึงเนี่ยเหล่าโค้ชเหล่านักมวยและหลายคนเนี่ยโอ้โหพากันยืนหน้าบงหน้าบึ้งเลย ยอดเห็นปุ๊บยอดก็เข้าใจว่าทุกคนเนี่ยโกรธที่เมื่อคืนเนี่ยชกแพ้โดนน็อกไป พร้อมกับกล่าวขอโทษทุกคนทันที แต่แล้วเนี่ยชายคนหนึ่งซึ่งเป็นโค้ชของเขาเนี่ยได้เดินเข้ามา ต่อยเบ้าหน้าของยอดเลยฟาบอย่างแรง จนทำให้ยอดเนี่ยหงายหลังล้มลงกับพื้น ทุกคนในที่นี้เนี่ยต่างรู้กันหมดแล้วว่าที่ยอดแพ้เนี่ยเพราะว่ายอดเนี่ยล้มมวย ยอดพยายามอธิบายเหตุผลต่างๆนะให้ทุกคนเนี่ยรับฟัง แต่ปรากฏว่าถูกปฏิเสธ และในที่สุดยอดเนี่ยโดนไล่ออกจากค่าย มันทำให้ยอดเนี่ยโอ้โหเสียใจเป็นอย่างมากและรู้สึกผิดเป็นอย่างมากเมื่อยอดเนี่ยโดนไล่ออกจากค่ายเก่านะ เขาก็เดินทางไปหาค่ายใหม่เอาไปหาซ้อมค่ายใหม่ ไอ้ค่ายใหม่ที่ยอดไปเนี่ยก็คือค่ายของเพชรที่เป็นคู่ต่อสู้ของเขาและทีมงานจ้างล้มมวย เมื่อไปถึงปุ๊บพวกเขาเนี่ยก็ได้มีการคุยกัน แต่ทั้งคู่เนี่ยปฏิเสธ ว่าไม่ได้เป็นคนปล่อยข่าวที่ยอดเนี่ยล้มมวย ไม่มีใครแน่นอนที่จะรู้เรื่องราวเหล่านี้นอกจากจะเป็นผู้ที่ทุกคนเนี่ยเรียกว่าเสี่ยบุญชู ซึ่งเสี่ยบุญชูเนี่ยเป็นผู้ที่มีอิทธิพลเนี่ยอันดับต้นๆของวงการมวย และเป็นเจ้าของเงินนะที่มาจ้างวานเขาทั้งสามคนนั่นเอง เมื่อยอดรู้เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยอดก็ตรงไปยังที่อยู่ของเสี่ยบุญชูทันทีเลย แม้จะถูกเพชรและชายอีกคนเนี่ยห้ามปรามเอาไว้เฮ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปไปแล้วมันอันตราย ยอดโมโหมาก ดวงตาเนี่ยลุกเป็นไฟ ปรากฏว่ายอดเนี่ยบุกไปถึงที่บ้านของเสี่ยบุญชู พอไปถึงบ้านเสี่ยบุญชูปุ๊บ เหล่าลูกน้องของเสี่ยบุญชูเนี่ยตรงเข้ามาหาที่ยอดเพื่อจับตัวไว้ แต่ปรากฏว่าถูกยอดเนี่ยซึ่งเป็นนักมวย นะถวายหมัดเท้าเข่าศอกจนล้มคว่ำ ล้มหงายท้องไปกับพื้นหลายคนด้วยกัน และไม่นานเนี่ยเสี่ยบุญชูก็ออกมาต้อนรับยอดด้วยตัวเอง ยอดเนี่ยเดินเข้าไปหาเสี่ยบุญชูตุตะตุตะตุตะ แต่ก็มีชายร่างใหญ่สามคนเนี่ยเดินเข้ามาประกบยอดเอาไว้ ในตอนแรกเนี่ยเสี่ยบุญชูพยายามปฏิเสธนะเบี่ยงบาย ไม่พูดถึงเรื่องอะไรตนบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ผมเนี่ยไม่ได้จ้างล้มมวย แต่ด้วยความที่เสี่ยบุญชูเนี่ยรำคาญเขาเนี่ยก็ยอมรับว่าเขาเป็นผู้บงการเอง ผมเนี่ยเป็นคนจ้างล้มมวยเอง ทั้งการจ้างล้มมวยทั้งการกระจายข่าวเปิดโปงเรื่องที่ยอดล้มมวยเนี่ยผมเนี่ย เป็นคนพูดเอง เสี่ยบุญชูเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของค่ายมวยที่เพชรสังกัดอยู่ และอีกทั้งเนี่ยยังเป็นขาใหญ่ของการแทงพนันฝั่งตรงข้ามของยอดอยู่เสมอ ยอดต่อยทีไรเนี่ยเสี่ยบุญชูเนี่ยอยู่ตรงข้ามตลอด และหลายครั้งหลายคราที่ยอดเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเสียเงินเป็นอย่างมาก ยอดเนี่ยทำให้เสี่ยบุญชูเนี่ยเสียเงินเป็นหลักล้าน นี่จึงเป็นการเอาคืนด้วยการใช้เงินของตัวเองเนี่ย นะจ้างล้มมวยไปเลย เมื่อยอดได้ยินปุ๊บโอ้โหโกรธแค้นเป็นอย่างมากโมโหกริ้วเลือดเนี่ยมันขึ้นหน้า ยอดต่อสู้กับเหล่าลูกน้องของเสี่ยบุญชูจนแทบลุกยืนไม่ได้ โดนเตะโดนจับตีหมัดเท้าเข่าศอก แต่ว่ายอดเนี่ยจะยืนยันคำเดิมกูเนี่ย จะชกหน้าเสี่ยบุญชูให้ได้ด้วยความโกรธแค้นนี้เนี่ยแม้เขาจะถูกชกถูกตีจนร่างเนี่ยร่วงลงกับพื้นไปหลายสิบครั้งแต่ยอดเนี่ยก็ยังมีความพยายามที่จะลุกขึ้นมาเดินเข้าไปหาเสี่ยบุญชู ยอดเนี่ยมองหน้าเสี่ยบุญชูที่กำลังยิ้มเยาะเย้ย เย้ย โอ้โหเย้ยมาก ยอดพยายามพยุงร่างของตัวเองเนี่ยที่ไม่ต่างจากหมาโดนรุมหมาจนตรอก เฮือกสุดท้ายเนี่ยยอดออกมาตรงพุ่งเข้าไปหาใบหน้าของเสี่ยบุญชู ด้วยความที่ว่ายอดเนี่ยโดนรุมจนไม่มีเรี่ยวแรงจะลุกนะ ทำให้แรงของยอดเนี่ยมันเบาลงไป ไม่สามารถทำอะไรเสี่ยบุญชูได้ ต่อมาเนี่ยเสี่ยบุญชูจับแขนของยอดเอาไว้จนแน่น และบอกกับยอดอีกว่าเนี่ย มันยังมีอีกเรื่องว่ะ ที่ยังไม่ได้บอกมึง ที่น้องสาวมึงถูกรถชนเนี่ยก็กูนี่แหละเป็นคนทำโอ้โหคำนี้เนี่ยมันทำให้ยอดเนี่ยยิ่งโมโหไปใหญ่ ร้องโอดโอยตะโกนขึ้นมาทันทีเลย เลือดขึ้นหน้าเลย เสี่ยบุญชูเนี่ยบิดข้อมือของยอดออกไปทางด้านหลัง แล้วก็มีการหยิบกุญแจเนี่ยฟาดไปที่ข้อมืออย่างจริงจัง เสี่ยบุญชูเนี่ยก็เข้าใจว่าเอ้ยข้อมือมันน่าจะหักแล้วแหละ ร่างของยอดเนี่ยนอนลงกับพื้นฟุบลงทันที ในที่สุดเนี่ยยอดก็หมดสติไป แม้ว่ายอดจะไม่สามารถเอาผิดเสี่ยบุญชูได้เนื่องจากอิทธิพลเนื่องจากบารมีเนื่องจากเป็นขาใหญ่ แต่เพื่อนพ้องนักมวยของยอดเนี่ยเมื่อได้รู้ความจริง ต่างคนก็พากันช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลให้กับยอด ต่อมาเนี่ยเมื่อยอดเนี่ยหายดีแล้วเขาไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่สามารถชกมวยได้ แต่เขาเนี่ยได้แต่สอนมวยให้กับผู้ที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าวัยรุ่นเหล่าผู้หญิงอีกทั้งเนี่ยยังสอนข้อคิดในการใช้ชีวิตของคนเหล่านั้น ให้เดินในเส้นทางที่ถูกต้องอยู่เสมอ อย่าไปเดินเส้นทางผิดหรือตัดสินใจผิดพลาดเหมือนยอดนั่นเอง